เมื่อชีวิตเดินมาถึงวัยที่รายได้หยุด แต่รายจ่ายไม่เคยหยุด บางครั้งบทเรียนราคาแพงก็มาในวันที่เราไม่มีแรงทำงานแก้ไขอะไรได้เหมือนเดิม วันนี้คือเรื่องเล่าชีวิตจริงของหญิงชราคนหนึ่ง ผู้แบกความผิดพลาดเรื่องเงินมายาวนาน ผ่านความเหงา ความหวังดีที่ผิดที่ทาง และความเชื่อแบบเดิมๆ ที่เกือบทำให้ชีวิตหลังเกษียณของเธอพังลงทั้งหมด และนี่คือสามสัญญาณเตือนว่าคุณกำลังประมาทเรื่องการเงินหลังเกษียณโดยไม่รู้ตัว พิมพ์ลักษณ์หรือยายพิมพ์ อายุ เจ็ดสิบสอง ปี อาศัยอยู่ในบ้านไม้สองชั้นหลังเดิม ที่เธอกับสามีเคยสร้างขึ้นด้วยน้ำพักน้ำแรงเมื่อ สามสิบ ปีก่อน บ้านหลังนี้เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของลูกสองคน แต่วันนี้เงียบจนได้ยินเสียงลมพัดผ่านช่องไม้เก่า ยามสายแสงแดดอ่อนๆ ส่องผ่านหน้าต่าง กระทบหม้อแกงบวชฟักทอง ที่ยายพิมพ์ทำไว้กินเอง เธอนั่งลงช้าๆที่โต๊ะไม้ตัวเดิม ถอนหายใจยาว เหมือนกลั้นอะไรไว้ลึกๆในใจ ถ้ารู้แบบนี้ ตอนนั้นคงไม่ใจดีจนเกินไป เธอพูดกับตัวเองเบาๆ ประโยคที่ซ้ำแล้วซ้ำเล่ามาหลายปี ชีวิตหลังเกษียณของยายพิมพ์ ไม่ได้จบอย่างที่เธอเคยวาดไว้ ไม่ใช่เช้าวันสงบที่เต็มไปด้วยดอกมะลิ ไม่ใช่ค่ำคืนอบอุ่นที่มีเสียงหลานๆวิ่งเล่น แต่เป็นวันธรรมดาที่มีความกังวลคอยบีบหัวใจอยู่เงียบๆ กังวลว่าเงินเก็บที่ยังเหลือจะพอสำหรับชีวิตที่ยังไม่รู้ว่ายาวแค่ไหนหรือไม่ และทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากความประมาทเล็กๆ ที่เธอไม่เคยคิดว่าจะทำร้ายตัวเองในวัยชรา
ตอนที่หนึ่ง ความภูมิใจที่กลายเป็นความหนักใจ ย้อนกลับไป ยี่สิบ ปีก่อน ตอนพิมพ์ลักษณ์เพิ่งเกษียณอายุราชการ เธอเป็นครูประถม ที่ลูกศิษย์รัก คนในชุมชนเคารพ และทุกคนมักเรียกเธอว่า ครูพิมพ์ด้วยความอบอุ่น ตอนนั้นเธอมีเงินก้อนใหญ่ เงินบำเหน็จ เงินเก็บ และเงินประกันที่สามีเคยทำไว้ รวมแล้วเกือบสองล้านบาท เธอเคยคิดว่าเงินจำนวนนี้ ใช้ยังไงก็ไม่หมด เพราะเธอไม่รู้ว่าชีวิตหลังเกษียณยาวกว่าที่คิด เธอไม่รู้ว่า รายจ่ายบางอย่างเพิ่มขึ้นทุกปี และเธอไม่รู้ว่า น้ำใจที่ให้ลูกหลานโดยไม่คิด บางครั้งก็เป็นบาดแผลให้ตัวเอง ความเชื่อเดิมที่พาให้ชีวิตสะดุด ลูกลำบาก แม่ก็ต้องช่วย เงินเก็บก็เอาไว้ให้ลูกหลาน ไม่ได้เอาไปไหน เดี๋ยวลูกหลานก็กลับมาดูแลเองแหละ นี่คือคำที่ครูพิมพ์พูดเสมอ นี่คือคำที่เธอศรัทธา และสุดท้าย มันคือคำที่เธอใช้ทำร้ายอนาคตตัวเอง
ตอนที่สอง สัญญาณเตือนข้อที่หนึ่ง ให้เงินคนอื่นง่ายกว่ารักษาชีวิตตัวเอง เมื่อลูกชายเปิดร้านกาแฟแล้วขาดทุน ยายพิมพ์โอนเงินสามแสนให้ทันที เพราะกลัวลูกเสียหน้า กลัวลูกเครียด เมื่อลูกสาวอยากซื้อรถมือสอง ยายพิมพ์ใช้เงินเก็บปีสุดท้ายโปะให้ เพราะอยากให้ลูกได้มีความมั่นคง เมื่อน้องชายทางไกลโทรมาขอยืมเงินไปรักษาหนี้ เธอโอนให้อย่างไม่ลังเล เพราะเกรงใจ เงินเก็บสองล้าน เหลือเพียงเจ็ดแสนในเวลาไม่กี่ปี ลูกบอก เดี๋ยวคืนให้แม่แน่นอน แต่เวลาผ่านไปสิบปี ทุกคนมีชีวิตของตัวเอง และเงินก็ไม่เคยกลับมา ค่าใช้จ่ายตอนแก่ไม่เหมือนตอนหนุ่มสาว ค่ายาเพิ่ม ค่าหมอเพิ่ม ค่าซ่อมบ้าน ค่าไฟ ค่าน้ำ ทุกอย่างขยับขึ้นทุกปี แต่เงินที่ยายพิมพ์มีกลับลดลงเรื่อยๆ เธอนั่งนับเงินเก็บที่เหลือน้อยลงทุกเดือน ใจเต้นแรงเหมือนมีอะไรจี้ตรงอก ตอนนั้นเองยายพิมพ์เพิ่งเข้าใจสัจธรรมข้อหนึ่งว่า คนที่ยอมลำบากเพื่อให้คนอื่นสบาย มักลืมไปว่า เวลาลำบากขึ้นมาจะไม่มีใครเดือดร้อนแทนเรา
ตอนที่สาม มิตรภาพที่หล่นหายระหว่างทาง เมื่อเงินของยายพิมพ์เริ่มหายไป ความสัมพันธ์บางอย่างก็หายไปด้วย คนที่เคยมาขอยืมเงิน หาย ลูกที่เคยบอกว่าจะดูแล ไม่ค่อยกลับมา โทรศัพท์ที่เคยดังทุกวัน เบาลงจนเธอได้ยินเสียงลมในบ้าน ไม้ซุงเก่าข้างบ้าน ซึ่งสามีเธอเคยขัดเงา ตอนนี้ผุจนเกือบพัง แต่เธอก็ไม่มีเงินพอจะซ่อมแซม คนแก่คนหนึ่งกับบ้านเก่าๆ เป็นภาพที่ชุมชนเห็นจนชิน แต่ไม่มีใครรู้ว่าเธอกำลังต่อสู้กับ ความกลัวที่กัดกินหัวใจทุกวัน ความกลัวว่า เงินจะหมดก่อนชีวิตหมด หนึ่งวันยายพิมพ์ถือเงินหนึ่งร้อยยี่สิบบาทไปตลาด ซื้อผักเล็กน้อย ซื้อปลาทูหนึ่งตัว แล้วเธอก็ได้ยินแม่ค้ากระซิบ สงสารครูพิมพ์จัง เมื่อก่อนให้คนอื่นยืมจนหมดตัว คำพูดนั้นเหมือนค้อนหนัก กระแทกลงกลางใจ เธอยิ้มตอบ แต่ตาเธอแดง ตอนที่สี่ สัญญาณเตือนข้อที่สอง ใช้ชีวิตโดยไม่วางแผนระยะยาว ยายพิมพ์ไม่เคยคิดเลยว่า เธอจะมีชีวิตยืนยาวเกิน เจ็ดสิบ ปี เธอไม่เคยคิดว่า วันหนึ่ง เธออาจต้องอยู่คนเดียว เธอไม่เคยคิดว่าจะไม่มีแรงทำงานเพิ่มเงิน จึงไม่เคยคิดเรื่องเงินสำรองฉุกเฉิน ค่าใช้จ่ายยามเจ็บป่วยจริงจัง เงินสำหรับผู้ดูแล ค่าอาหาร ค่ายาที่แพงขึ้นทุกปี เธอเคยมั่นใจว่า ลูกจะดูแลเรา แต่จริงๆ แล้ว ลูกทั้งสองต้องดูแลครอบครัวของตัวเอง ค่าใช้จ่ายของพวกเขามากกว่าที่เธอคิด และบางครั้ง ลูกก็ไม่กล้ากลับมาดูแล เพราะรู้สึกผิด ท้ายที่สุด คนที่เหลืออยู่ดูแลยายพิมพ์ คือตัวเธอเอง และเธอพบว่า เธอไม่ได้เตรียมอะไรไว้เลย ตอนที่ห้า เพื่อนใหม่ที่เปลี่ยนชีวิต หลักธรรมะที่ปลอบใจ เช้าวันหนึ่ง ขณะยายพิมพ์เดินช้าๆไปวัดใกล้บ้าน เธอได้พบแม่ครูมาลี หญิงชราอีกคนที่มักนั่งอ่านหนังสือเล็กๆหน้าวัด หญิงชราคนนั้นยิ้มให้เสมอ วันนั้นเธอถามว่า ครูพิมพ์ ดูเหมือนมีเรื่องหนักใจนะจ๊ะ ยายพิมพ์หัวเราะฝืนๆ แต่สุดท้ายก็เล่าเรื่องเงิน เรื่องลูก เรื่องความกลัวออกมาทั้งหมด เพราะมันหนักเกินกว่าจะเก็บไว้ แม่ครูมาลีหัวเราะเบาๆ ทุกคนมีกรรมของตัวเองนะพิมพ์ แต่กรรมไม่ได้หมายความว่าต้องทุกข์ มันคือผลการกระทำที่เราเคยทำ แต่เราก็เริ่มใหม่ได้ทุกวัน ยายพิมพ์ฟังแล้วนิ่งไป เหมือนเห็นแสงบางอย่างลอดเข้ามาในใจที่มืดสนิทมานาน แม่ครูมาลีพูดต่อ สิ่งที่ผ่านไปแล้วคือครูผู้สอน สิ่งที่ยังอยู่คือทางเลือกใหม่ อย่าโทษลูก อย่าโทษตัวเอง รดน้ำต้นไม้ที่ยังเหลืออยู่เถิด ไม่ใช่เสียดายต้นที่ตายไปแล้ว คำพูดนั้นทำให้ยายพิมพ์ร้องไห้เงียบๆ ในรอบหลายปีที่เธอถูกชีวิตกดทับ ตอนที่ หก สัญญาณเตือนข้อที่ สาม หวังพึ่งคนอื่นมากกว่าพึ่งตัวเอง แม่ครูมาลีอธิบายให้ฟังอย่างแผ่วเบา พิมพ์เคยให้เงินจากความหวังดี แต่พิมพ์ไม่เคยให้โอกาสตัวเองมีชีวิตแบบที่สบาย คนอื่นก็แค่คนอื่น ลูกก็มีชีวิตของลูก อย่าเอาความคาดหวังไปผูกไว้กับใคร เพราะถ้าผิดหวังขึ้นมา ตกลงมาทีเจ็บถึงหัวใจ ยายพิมพ์เริ่มรู้ตัวว่า เธอใช้ชีวิตโดยยึดความคิดว่า คนอื่นจะไม่ทอดทิ้งเรา แต่ความจริงคือ ทุกคนมีเส้นทางเป็นของตัวเอง และไม่มีใครแบกชีวิตของเราได้ ตั้งแต่วันนั้น ยายพิมพ์เริ่มเปลี่ยนตัวเองทีละนิด ตอนที่ เจ็ด การลุกขึ้นใหม่ครั้งสุดท้ายในวัย เจ็ดสิบสอง เธอเริ่มคำนวณรายจ่ายทุกอย่าง เริ่มหาช่องทางเล็กๆ ที่พอมีรายได้ เช่น ทำขนมไทยขายวันละไม่กี่ชุด สอนการบ้านเด็กๆในชุมชน ช่วยดูแลเด็กเล็กแลกค่าขนม เธออาจไม่ได้รวยขึ้น แต่ได้ความภาคภูมิใจกลับมา เพราะเธอพึ่งตัวเองได้อีกครั้ง ยายพิมพ์ยังเริ่มฝึกสติ นั่งสมาธิวันละสิบนาที อ่านหนังสือธรรมะแต่เช้า เธอพบว่าความทุกข์เรื่องเงินเบาลง เพราะใจเริ่มหนักแน่นขึ้น เธอไม่ได้โทษลูกอีกต่อไป แต่กลับรู้สึกว่าการได้อยู่เงียบๆแบบนี้ก็มีความสงบในตัวเอง ทุกเย็น เธอจะยืนดูพระอาทิตย์ตก และพูดกับตัวเองเบาๆ ชีวิตยังมีค่า ไม่ว่ามีเงินเท่าไหร่ แต่ต้องไม่ประมาทอีกแล้ว บทเรียนของชีวิตที่อยากฝากไว้ นี่คือบทเรียนราคาแพงของยายพิมพ์ หญิงชราที่เคยใจดีจนลืมใจตัวเอง แต่ก็สามารถเริ่มต้นใหม่ได้ แม้อายุ เจ็ดสิบสอง และนี่คือสามสัญญาณเตือนว่าใครกำลังประมาทเรื่องเงินหลังเกษียณ หนึ่ง ให้เงินคนอื่นง่ายกว่ารักษาชีวิตตัวเอง เพราะหวังดีแต่ลืมว่าตัวเองก็ต้องมีความมั่นคง สอง ไม่มีแผนยาวสำหรับระยะเวลาที่ไม่รู้จะยาวแค่ไหน ชีวิตหลังเกษียณอาจยาวกว่าสิ่งที่คาดคิดมาก สาม คาดหวังว่าคนอื่นจะดูแล ทั้งที่เขาก็มีชีวิตต้องดูแลเหมือนกัน สุดท้าย ผู้ที่ดูแลเราได้ดีที่สุดคือเรา บางครั้ง บทเรียนสำคัญที่สุดของชีวิต จะมาหาเราตอนที่เราอ่อนแรงที่สุด แต่ตราบใดที่เรายังหายใจ เรายังเริ่มใหม่ได้เสมอ หวังว่าเรื่องของยายพิมพ์จะช่วยให้คุณไม่ประมาทเรื่องเงินหลังเกษียณ และรักตัวเองให้มากพอ ก่อนจะช่วยใครในแบบที่ทำให้ตัวเองลำบาก